สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน มาต่อติวเข้ม ก.พ.ก่อนสอบอนุกรมตอนที่ 3 กันนะ วันนี้พี่แป้งก็มีอนุกรมมา 5 ข้อเหมือนเดิม ข้อ 6 ต่อจากตอนที่แล้วนะ 51 114 252 552 จากที่เราดูตัวเลขเป็นไง มีแค่ 4 ตัว แล้วก็เพิ่มขึ้นเยอะไหม ถ้าใน 4 ตัวเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นทีละเยอะ เพิ่มขึ้นทีละเยอะ มันอาจจะเป็นคูณหรือยกกำลัง เราเห็นเลขยกกำลังในนี้ไหม ไม่เห็น ถ้าเราลองคูณดูล่ะ คูณเนี่ยเราจากเรามอง 50 ไป 100 50 ไป 100 เนี่ยมันจะคูณอะไร คูณ 2 คูณ 2 เราถึงไหม ใช่ไหม51 คูณ 2 เนี่ยถึง 114 ไหม ไม่ถึง คูณ เราคูณแล้วเราลองบวกเข้าดู ลองบวกเข้าดู คูณ 2 แล้วบวกอีกเท่าไหร่ 51 คูณ 2 ได้ 102 102 บวกอีกเท่าไหร่ได้ 114 บวกอีก 12แล้วตัวต่อไปเราลองทำเหมือนกันเป๊ะ เอา 2 คูณ 114 2 คูณ 114 ได้ 228 228 ถ้าบวกอีก 12 ได้ 252 ไหม ได้ 252 ไหม ไม่ถึง ต้องบวกอีกเท่าไหร่ บวกอีก 24 บวกอีก 24 ถึงจะถึง บวกอีก 24 ถึง อ้าว ดังนั้นกลายเป็นอะไร การคูณคือ 2 2 เนี่ยคงที่ และต่อไปก็ต้องเป็น 2 ถูกไหม แล้วการบวกเข้าล่ะ จาก 12 มา 24 12 มา 24 คืออะไร บวกเข้าเท่าตัว ถ้าบวกเข้าเท่าตัวคือคูณ 2 ได้ไหม ได้ ดังนั้นตัวเนี้ยลองทำเหมือนกันสิ คูณ 2 คงที่ แล้วอีกเท่าไหร่ได้ 552 ตรงนี้ก็ลองคูณ 2 ดู พี่แป้งไม่ได้เขียนคูณมาในนี้ เราก็ลองคูณดูนะ ใช้คูณเลย 5 2 2 เป็น 4 2 5 เป็น 10 2 5 เป็น 10 ก็ใส่ 0 ทด 1 2 2 เป็น 4 เป็น 5 <coughs> เป็น 5 504 504 บวกอีก 48 ได้ 552 ดังนั้นตัวคูณเข้าคงที่ แล้วตัวบวกเข้าคูณเข้าด้วย 2 เพราะ 24 คูณ 2 ได้ 48 ดังนั้นตัวต่อมาก็คูณ 2 48 คูณ 2 ได้ 96 บวกกันเสร็จได้ 1,200 1,200 มีในตัวเลือกไหม มี เราก็ตอบเลย เป็นการคูณแล้วก็บวกเข้า เป็นการคูณแล้วก็บวกเข้า ไปต่อ ข้อ 7 เห็นไหมเราเคยเห็นโจทย์อนุกรมแบบที่เป็นจุดทศนิยมไหม อนุกรมเป็นทศนิยม ก็ทำเหมือนกันกับปกติ จะเป็นเศษส่วนเป็นทศนิยมหรือเป็นจำนวนเต็มทำเหมือนกันคำว่าทำเหมือนกันคือหาความสัมพันธ์จากตัวแรกไปตัวที่2ไปตัวที่3จนไปถึงตัวสุดท้ายต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นระบบ จากเราดูเป็นทศนิยม ตัวจุด0000เพียบเลย แต่จุดเด่นที่เราเห็นชัดเราเห็นอะไร เราเห็นอะไรชัดเราเห็น13แล้วก็39ทำไมชัดอ่ะ13กับ39มันน่าจะเป็นการคูณไหม13คูณอะไรได้39 13คูณ3ได้39แล้ว0อยู่ข้างหน้าล่ะพี่แป้งมันก็0 2ตัวอยู่แล้วเท่ากันดังนั้นเราลองยึดตัวเลขดู อ้าวแล้วตรงนี้ถ้า39คูณ3ล่ะ คูณ3ไม่ถึง195แล้วคูณอะไรล่ะคูณ5ได้195อ้าวตัวคูณ35ถ้ามา35นี่คืออะไรเลขคี่ ใช่ไหมตัวต่อไปเป็น7ลองเอา7คูณ195แล้วได้1367ไหม ลองคูณดูได้อ้าวได้แสดงว่าคูณด้วยเลขคี่ คูณด้วยเลขคี่ ดังนั้นตรงนี้ก็คูณ9ตรงนี้ก็คูณ11คูณด้วยเลขคี่อ้าวแล้วพวกทศนิยมล่ะเราก็ดูสิตรงนี้4หลัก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 ดังนั้นทุกตัวเราทำให้เป็นทศนิยม4หลัก คูณเข้าไปแล้วก็ทำเป็นทศนิยม4หลักแล้วมีตัวเลือกไหมมีเห็นไหมเป็นอนุกรม ที่เป็นทศนิยมเราก็ไม่ต้องกลัวนะเราก็ไม่ต้องกลัวให้เรายึดเลยลองทำ ดูความสัมพันธ์จากตัวที่1ไปตัวที่2มาดูข้อ8 <coughs> โทษวันนี้ไออย่าง4 9 29 119อ้าวเหมือนกันกับตรงเนี้ย ช่วงเหมือนกันกับข้อไม่เลื่อน เหมือนกันกับข้อก่อนหน้านั้น ข้อก่อนหน้านั้น ช่วง2ปีให้หลังเนี่ยจะออกลักษณะแบบเนี้ยจะออกลักษณะแบบนี้เลยมีอยู่แค่4ตัว มีอยู่แค่4ตัว ดังนั้นมันจะเป็น อนุกรมอะไรเป็นอันนี้เพิ่มใช่ไหมจาก4มา119เนี่ยไม่คูณก็ยกกำลัง เราเห็นเลขยกกำลังไหมในนี้เห็น9ใช่ไหม9กับ4แต่ตรงนี้ไม่ใช่ ดังนั้นเราก็มาดูว่าไม่คูณก็ยกกำลัง ถ้าไม่คูณก็ยกกำลังเราเห็นอะไรที่มันชัด 4 มา 9 ชัดไหม ชัด ชัดอะไร ก็4คูณ2ได้8บวกอีก1ได้9ไง แล้วถ้าเอา9คูณ2ล่ะ9คูณ2ได้18ไม่ถึง29แล้วถ้า9คูณ3ล่ะได้27 27บวกอีกเท่าไหร่ได้29บวก2อ้าว คูณเข้าด้วย2แล้วคูณเข้าด้วย3เป็นการคูณเข้าแบบไหน2 3จำนวนนับเรียงลำดับถูกไหมแล้วบวกเข้าล่ะ1 2ก็เป็นจำนวนนับแบบเรียงลำดับเหมือนกัน ดังนั้นตัวต่อไปเราลองคูณ4ดูบวก3ได้ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือคูณ5แล้วก็บวก4ตรงนี้เราไปนั่งคูณกันออกมานะว่าได้เท่าไหร่แล้วบวกเข้าได้เท่านี้ไหมซึ่งมีในคำตอบเราก็ตอบเลย มาดูต่อข้อ9ข้อนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัว พี่แป้งบอกว่าถ้า6ตัวขึ้นไปให้เราคิดได้เลยว่าเป็นอนุกรม2ชุดใช่ไหม แต่มันจะเป็น2ชุดได้เราต้องสังเกตตัวเลือก ตัวเลือกเป็นกลุ่มก้อนตัวเลือกไม่สม่ำเสมอตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงแต่ตรงนี้ตัวเลขแบบ เพิ่มแบบเสมอเลยไม่ได้เพิ่มทีละเยอะ ไม่ได้เพิ่มทีละเยอะเห็นเลขยกกำลังในนี้ไหม เลขยกกำลังไม่มี ไม่มีคูณก็ไม่มีไม่น่าจะใช่11 12 13 15เนี่ยไม่มีตัวไหนมาคูณ11แล้วได้12คูณแล้วบวกเข้าก็ไม่มี คูณแล้วลบออก ก็ต้องลบออกเยอะไม่น่าจะใช่เมื่อเราวิเคราะห์หมดแล้ว เมื่อเราวิเคราะห์หมดแล้วไม่ลบ ไม่หารไม่คูณไม่ยกกำลังมันต้องเป็นบวก มันต้องเป็นบวกพอมันเป็นบวกเราก็มาเลยชั้นแรกหาช่องห่าง อันนี้11บวก1ได้12 12บวก1ได้13 13บวก2ได้15 15บวก12ได้27 27บวก27ได้54 54บวก55ได้109 109บวก92ได้201ได้201ได้มา1แถว1แถวนี้ก็เป็นอนุกรม1ชุดเหมือนกัน จากที่เราดูเป็นระบบเห็นแพทเทิร์นที่ชัดเจนยังกระจัดกระจายอยู่เราลองทำลงมาอีกชั้นหนึ่ง1บวก0ได้1 1บวก1ได้2 2บวก10ได้12 12บวก15ได้27 27บวก28ได้55 55บวก37ได้92 ได้ 92 มาดูอีกตรงนี้ก็เป็นอนุกรมอีกชั้นหนึ่งอีก จากที่เราดูก็ยังกระจัดกระจายอยู่ แล้วหลายๆคนพอทำ 2-3 ชั้นแล้วโหยคงไม่ใช่แล้ว คิดไม่ออกแล้วต้องทำยังไงดี แต่เราอย่าลืมว่าเราวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่ลบ มันไม่ใช่หาร ไม่ใช่ยกกำลัง และไม่ใช่คูณ มันเหลือบวกใช่ไหม เหลือช่องห่าง บวกสะสมก็ไม่ใช่ ดังนั้นเราต้องทำลงไปให้สุด จนไม่สามารถหาระบบได้ ลองทำให้ไปได้มากที่สุด มากที่สุด 5-6 ชั้นก็มีออกสอบแล้วนะ 5-6 ชั้นก็มีออกสอบแล้วอ่ะ มาต่ออีกชั้นที่ 4 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 9 ได้ 10 9 บวก 5 ได้ 15 15 บวก 13 ได้ 28 28 บวก 9 ได้ 37 37 บวก 17 นะ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเป็นตัวแถว แล้วพอจากเราดู 1 9 5 13 9 ก็ยังไม่เป็นระบบอยู่ดี ลองอีกชั้นหนึ่งอ่ะ 1 บวก 8 ได้ 9 9 ลบ 4 ได้ 5 5 บวก 8 ได้ 13 13 ลบ 4 ได้ 9 อันนี้เราเจอระบบยัง บวกลบสลับกันใช่ไหม เป็นเซต บวก 8 ลบ 4 บวก 8 ลบ 4 ตัวต่อไป บวก 8 เวลาเราหาคำตอบหลายๆชั้น เราอย่าลืมนะ ต้องบวกขึ้นไปแบบนี้ 8 บวก 9 มาได้ 17 แล้ว 17 บวกกับ 37 ได้ 54 54 บวกกับ 92 ได้ 146 146 บวกกับ 201 ได้ 347 ซึ่งมีในตัวเลือก หลักการบวกอนุกรมหลายๆชั้นพยายามดูดีๆ อย่าบวกผิดชั้น ต้องบวกไล่ขึ้นไปทีละชั้น ตรงนี้เราก็ได้คำตอบมาดูต่ออีกข้อหนึ่ง ข้อนี้มีอยู่แค่ 4 ตัว มีอยู่แค่ 4 ตัว โจทย์ออกลักษณะนี้หลายปีแล้วนะที่พี่แป้งบอก คูณแล้วบวกเข้า ยกกำลังแล้วบวกเข้าด้วย แล้วข้อนี้ล่ะ จากถ้าเราดู ถ้ายกกำลังแล้วบวกเข้า 1 ยกกำลัง 1 ยกกำลังอะไรก็ได้ 1 ใช่ไหม แล้ว 8 ยกกำลังอะไรล่ะ แล้วบวกเข้าเท่าไหร่ ถ้า8 ยกกำลัง 2 8 8 ได้ 64 อีกตั้งเยอะกว่าจะได้ 81 บวกตั้ง 20 กว่า ไม่ใช่ ลักษณะการบวกเข้าเราต้องดูนะ บวกเข้ามันจะบวกเข้าทีละ มันจะบวกเข้าบวกเพิ่มไม่ได้เยอะมาก แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้ามันห่างเกินไปเยอะเกินไป ไม่น่าจะใช่ ถ้าเราดูแบบนี้ ไม่ใช่ยกกำลังแล้วก็บวกเข้า แล้วก็ไม่ใช่คูณแล้วก็บวกเข้า แล้วมันจะเป็นอะไร จาก0มา81แล้วตัวเลือก100แล้วก็พันมันน่าจะเป็นเลขยกกำลังนะมันเพิ่มขึ้นทีละเยอะ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นเลขยกกำลังเราก็ต้องมาดูว่า81กับ8เนี่ยมันมีอะไรยกกำลังแล้วได้ตัวนี้ เพราะ0กับ1เราไม่ต้องไปยุ่งเพราะ0ยกกำลังอะไรก็ได้0 1ยกกำลังอะไรก็ได้1ใช่ไหมนะดังนั้นที่เราจะยุ่ง ตัวน้อยสุดก็คือ8 8มีอะไรที่ยกกำลังแล้วได้8ก็2ยกกำลัง3ได้8เมื่อเราได้2ยกกำลัง3ได้8ตรงเนี้ย81ไม่ใช่ฐาน2แน่นอนใช่ไหม81เนี่ยฐาน9ฐาน3ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ฐาน2แล้วตรงนี้มาฐาน3แล้วก็สอดรับกัน ตรงเนี้ย1ยกกำลังอะไรก็ได้1ฐานมันต้องเป็น1ดังนั้น1 2ตัวต่อไปก็เป็น3 3ยกกำลังได้ เท่าไหร่ล่ะได้81เราก็ลองคูณดู คูณกันดูการยกกำลังไม่ใช่คูณกันนะไม่ใช่เอา3ไปคูณกับ4นะ3ยกกำลัง4เอา3คูณ4ได้12ไม่ถึง81เลยพี่ไม่ใช่ คือเอา3คูณกัน4ครั้ง หลักการยกกำลังก็คือฐานคูณกัน เท่ากับจำนวนเลขชี้กำลังก็คือฐานคูณกัน4ครั้ง3คูณกัน4ครั้งได้81ดังนั้นเราก็ได้ ระบบมาแล้วก็คือฐานเป็นเลขเรียงลำดับแล้วตัวชี้กำลังก็เป็นเลขเรียงลำดับ เพิ่มขึ้นทีละ1ดังนั้นตัวต่อมาฐานก็เป็น4เลขชี้กำลังเพิ่มเป็น5 4ยกกำลัง5ได้2024มีในตัวเลือก เห็นไหมมีในตัวเลือกดังนั้น เราก็คิดมาถูกต้องแล้ว การที่จะทำโจทย์อนุกรมได้การที่จะทำโจทย์อนุกรมได้ ฝึกทำโจทย์ให้มันเยอะๆแต่ขั้นแรกเลยเราต้องเรียนรู้พื้นฐานเราต้องเรียนรู้พื้นฐานเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบวกลบคูณหารการยกกำลังพื้นฐานคณิตศาสตร์อยู่บ้าง ใครเรียนเข้ากุไปแล้วอะไรเข้าไปแล้วอยากปูพื้นฐานให้แน่น ทั้งไทยคณิตอังกฤษนะก็เข้ากลุ่มติวเข้มเลย เข้าตอนนี้มีวิดีโอให้ดูอยู่300วิดีโอและจะมีลงวิดีโอทุกเช้า จะเป็นทั้งไลฟ์สดแล้วก็แบบลงวิดีโอทุกเช้าแล้วพี่แป้งก็จะติวเข้มก่อนสอบให้อีก1เดือนพี่แป้งจะติวเข้มก่อนสอบให้อีก1เดือน ในกลุ่มปิดเนี่ยเราจะติวตี 5แต่เราไม่ต้องห่วงนะทุกวิดีโอบันทึกไว้แล้วก็ดูย้อนหลังได้หมดหนังสือประกอบกลุ่ม แล้วก็ E-book ทุกตัวมีวิดีโออธิบายแบบละเอียด ไม่มีพื้นฐานหรือว่าพื้นฐานคืนครูเลยไปหมดแล้วอยากรื้อฟื้นติวเข้มเอาให้ผ่านในรอบนี้ก็แนะนำเข้ากลุ่มปิด พิมพ์คำว่าพิเศษเข้าไปในราคาพิเศษหรือต้องการเฉพาะหนังสือไปอ่านแล้วก็มาติวเข้มที่เพจ ก็สามารถทำได้เลยซึ่งในเพจเนี่ยพี่แป้งตอนนี้พี่แป้งจะติวเข้ม ก่อนสอบให้ครบทุกเรื่องที่ออกสอบของคณิตศาสตร์แล้วก็ของกฎหมาย ส่วนครูติ๊กกับครูส้มก็เน้นตะลุยโจทย์ เน้นตะลุยโจทย์ คุณอย่าคิดว่าไม่ได้ประโยชน์นะภาษาไทยสำคัญที่สุด1คะแนนก็สามารถช่วยให้คุณสอบผ่านได้แล้วบางคนไม่เคยอ่านภาษาไทยเลย คาดว่าเข้าไปจะไปเดา คุณรู้ไหมภาษาไทยเป็นวิชาที่เดายากที่สุด เพราะ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานบ้างเลยไม่มีพื้นฐานบ้างเลยเราคิดว่ามันถูกมันอาจจะไม่ใช่ดังนั้นครูติ๊กจะให้ เทคนิคแนวคิดเราเยอะมากแล้วภาษาอังกฤษ ตัวสำคัญเลย โจทย์ทุกโจทย์ที่ครูส้มเอามาสอนเรา เราสามารถจดคัดลอกศัพท์ออกมาท่องได้เลยนะ ท่องได้เลยเราจะได้ศัพท์เยอะมากหลายคนบอกว่าหนูจะไปเอาศัพท์มาจากไหน จากตัวอย่างแนวข้อสอบนั่นแหละ คำศัพท์ตัวไหนที่เราอาจารย์ครูส้มมาติวแล้วเราแปลไม่ออกครูส้มอธิบายชัดเจนแปลให้เรียบร้อยเราจดคำศัพท์จดคำแปลแล้วไปท่องแล้วก็มาฝึกทำโจทย์กับอาจารย์เยอะๆแค่นั้นเราก็จะสอบผ่านแล้วดังนั้นต้องการลุยเข้ม เข้าไปในกลุ่มมีจัดแพทเทิร์นให้ ชั่วโมงการติวเยอะมากในเพจชั่วโมงการติวจะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีเอกสารให้โหลดแต่ในกลุ่มมีเอกสารให้โหลดหมดเลย พูดเรื่องเอกสารให้โหลดหมดเลย พี่แป้งมี E-book ขายใน C1 ใน C1 ใน Meb ใน Ookbee มีน้องๆหลายคนเข้าไปโหลดก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากแต่น้องๆที่เข้าในกลุ่มปิดแล้วเนี่ยไม่ต้องไปสั่งซื้อใน Meb ใน C1 นะพี่แป้งมีเป็นลิงก์ PDF ให้เลยข้อสอบเก่าย้อนหลัง6 5 ปี ตะลุยโจทย์ กอิเล็กทรอนิกส์แล้วตอนนี้พี่แป้งกำลังทำของ64อยู่เดี๋ยวทำเป็นลิงก์ ตรงนี้เป็นลิงก์ PDF โหลดได้หมดเลยภาษาอังกฤษข้อสอบ 400-500 ข้อภาษาไทยข้อสอบ 400-500 ข้อเป็น PDF ให้โหลด ไปเก็บอ่านได้หมดเลยแล้วก็มีหนังสือให้เป็นเล่มดังนั้นน้องๆที่เข้ากลุ่มปิด ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ เราจะมีลิงก์ PDF ให้โหลด แต่ถ้าน้องๆไม่ได้อยู่ในกลุ่มปิดซื้อเฉพาะหนังสือไปอ่าน อยากได้ E-book เพิ่ม ก็สั่งซื้อในเว็บไซต์ได้เลย ในเว็บไซต์ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมเดินทางไปด้วยกัน มาร่วมทำฝันของพี่ให้เป็นจริง ฝันของพี่ก็คือต้องการให้ทุกคนบรรจุเป็นข้าราชการ ดังนั้นอย่าหยุดอ่าน จนกว่าจะสอบผ่าน สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ